สวัสดีค่ะ วันนี้มาใส่ยางปูพื้น ห้าดี ค่ะ รถเอ่อ ฟอร์จูเนอร์ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ติดไว้เลยค่ะ
ยางปูพื้นนะครับ อันนี้ด้านหน้าของ Fortuner นะครับ Fortuner ตัวใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดนี่แหละ นี่มีกระเป๋าให้ด้วย ข้างในก็เข้ารูปนะครับ ก็จะเข้าทุกส่วนเลย นี่จะเป็นด้านหลังแถวสองของ Fortuner ครับ คันนี้สั่งสีดำนะครับ ได้แดง ก็จะปูเข้าไปใต้เบาะด้วย มันจะเป็นยาวเลยนะครับ จากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เลย Fortuner นะครับ Fortuner ใหม่ ปี สองพันสิบเก้า อันนี้อีกฝั่งหนึ่งของด้านคนขับนะครับ
ก็มีขายมีแต่ว่าลูกชายเอาออกไปไม่ชอบไปไหนแต่ที่รถคันนี้น่าจะมีอยู่ของให้บางทองผมใส่ผมเนี่ยผมก็ลุงรถเก๋งงานแต่เลย
ปูเข้ารูป ตรงนี้เป็นพื้นของแถวที่สองนะครับ
ไปดูสิ
เป็นตัวตรงใต้เบาะ
ไปเปิดไลน์ดู
อันนี้พับเบาะขึ้นมา
ไม่อยากออก
เขาเรียก ห้าดี
ครับ ก็จะปูเต็มอย่างนี้ครับ
นี่นะ
<laughs> อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังยาวปูมา
ไก่ไหมกินเขาโทรมาบอกก่อน
แถวที่สามเลย
จ้า
ครับ
ลูกชายอยู่บนเรือแหละ
อ๋อแต่อยู่บ้านเรือน
ตัวนี้ป
นึกว่าอยู่ตรงนี้
ูตัวเบาะแถวที่สามให้ด้วยนะครับ ตัวหลังมันเวลาพับ
ทองอ่ะ
อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง Fortuner ย้อนแสงนะครับ